ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ จะเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ กลางสัปดาห์ลุ้นเชียร์ในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนเหมือนเดิมนะครับ matchday เนี่ยเป็น matchday ที่ 36 นะครับวันนี้โปรแกรมลงเล่นหลายคู่เลย คู่ที่น่าสนใจเนี่ยผมไปเกมลุ้นแชมป์นะครับ บาร์ซ่าจะบุกไปเยือนเอสปันยอนจะเล่นกัน 2:30 นะครับเหมือนเดิมฝากไว้ก่อนนะครับ @eak99 นะฮะทักทายกันสอบถามเรื่องราวของฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะกันได้ตามหน้าจอได้เลยนะครับ @eak99 ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับ ก่อนแข่งบาร์ซ่านำเป็นจ่าฝูงวันนี้ต้องการชนะต้องการ 3 แต้มเพื่อการันตีแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับส่วนเอสปันยอนอยู่ในโซนท้ายๆตารางนะครับมีอยู่ 39 แต้มก็ดูจากแต้มเนี่ยยังไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่วันนี้ถ้ามีแต้มก็มีโอกาสที่จะรอดเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านเอสปันยอนแต่ว่าสถานการณ์ของเอสปันยอนก็ยังดูดีกว่าพวกเลกาเนสอาราเบสนะครับผลงานในช่วงที่ผ่านมาของทั้งคู่ เอสปันยอนเนี่ยไม่ชนะใครมา4เกมติดต่อกันแล้วก็เป็นการแพ้มา3เกมติดนัดล่าสุดบุกไปเยือนเลกาเนสแล้วก็แพ้มา 2-3 เฉือนหวิวเลยนะครับส่วนบาร์ซ่าในนัดล่าสุดเอลกลาซิโก้ถือว่าเป็นนัดสำคัญเลยชนะเรอัลมาดริดไป4-3ทำให้การลุ้นแชมป์ของบาร์ซ่าเนี่ยดูแล้วค่อนข้างจะสดใสนะครับเกมแรกเจอกันที่บาร์ซ่านะบาร์ซ่าเปิดบ้านชนะ3-1คู่นี้เจอกันก็ต้องบอกว่า บาร์ซ่าดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนักเตะผมโฟกัสไปที่บาร์ซ่าลุ้นแชมป์เลยนะครับคือวันนี้เลวานดอฟสกี้ยังไม่ฟิตโอกาสที่จะเป็นเฟรนตอเรสได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงก็มีโอกาสสูงแต่ก็เชื่อว่าเลวานยังไงก็มีชื่อสำรองแน่เกมรุกยังอยู่กันครบครับมีลามินยามาลมีลาฟินยาแล้วก็ตัวปั้นเกมใช้ดานิโอโมส่วนมิดฟิลด์ก็เปรดี้เฟงกี้เดยองแนวรับอาราโคคูบาซี่ประตูเป็นแตเซเกนก็มองแล้วชื่อชั้นบาร์ซ่าดีกว่าความมุ่งมั่นของบาร์ซ่าต้องการชนะเพื่อปิดจ็อบศึกลาลิกาสเปนในฤดูกาลนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญเกมรุกโหช่วงหลังๆเนี่ยเล่นดีมากๆทั้งราฟินญาลามินยามาลหรือจะเป็นเฟรนตอเรสเองก็ตามนะครับผมว่าเกมรุกของบาร์ซ่าค่อนข้างจะครบกว่าเอสปันยอนก็อาจจะได้เปรียบกับการเล่นในบ้านแต่มองโดยรวมนะฮะสภาพทีมตัวนักเตะความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ฟอร์มการเล่นณปัจจุบันก็ต้องยกไปที่บาร์ซ่าว่าที่แชมป์ลาลิกาสเปนในฤดูกาลนี้ก็ บาร์ซ่าผ่านได้แน่ครับผมมั่นใจว่าทั้งยามาลราฟินญาจะฟอร์มดีต่อเนื่องนะคู่นี้ถ้าสกอร์แรกมาเร็วไหลแน่นอนนะผมเชื่อว่า2ลูกน่าจะยิงถึงเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงไปที่บาร์ซ่าพูดคุยเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับ @eak99 นะครับเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ เข้าสู่ในวันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคมครับสำหรับลีกที่น่าสนใจที่ลงเตะช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต่อเนื่องกันสำหรับศึกลาลิก้าสเปนเลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 ช่วงกลางสัปดาห์แล้วยังไงขอบคุณมากครับ ตามช่อง follow ช่องกันด้วยนะครับ อยากติดตามรีวิวฟุตบอลดีๆ เอาความพร้อมมาฝากกันแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายรายงานตัวได้ที่หน้าช่องโปรไฟล์ด้วยครับครับราโยก็กำลังลุ้นไปฟุตบอลยุโรปครับราโยบาเยกาโน 2 นัดหลังนะครับกลับมาชนะรวดได้ 6 คะแนนเต็มนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเนี่ยยังพอได้ลุ้นไปพวกฟุตบอลยูโรปาลีกได้ขณะที่เรอัลเบติสครับอันนี้ลุ้นไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยเพราะว่าอยู่อันดับนะครับเลขตัวเดียวอยู่ฟอร์มการเล่นก็เป็นที่โจษจันกันมากว่าดีมากๆนะครับโดยเฉพาะเจ้าเดอะหมุนแอนโทนีนะครับนี่ช่วงนี้นี่มายิงกับแอสซิสต์ทุกนัดเลยแล้วก็ประสานงานกับอิสโก้นะครับแล้วก็เซเดริกบาคัมบูอีกมิหนำซ้ำเนี่ยก็เข้าชิงนะครับบอลถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกไปแล้วด้วยครับไปลุ้นแชมป์ตรงนั้นเลยแต่อย่างไรก็ตามครับโควต้าในลีกนะปัจจุบันก็ยังต้องลุ้นแบบเต็มที่เพราะว่าการได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยจะได้ไปเพียงแค่ยูโรปาลีกเท่านั้นแต่ว่าถ้าได้โควต้าในลีกก็จะได้ไปถึงถ้วยใหญ่สุดก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ วันนี้คงเป็นเกมที่ไม่ง่ายแล้วก็เป็นเกมที่ต้องออกแรงเยอะหน่อยนะครับโอกาสการมาเยือนวันนี้เนี่ยราโยเองก็เป็นทีมไม่หมูนะครับยังมองว่าเล่นด้วยยากครับเบติสเองก็ต้องคงจะเจอความลำบากกับรูปเกมที่ค่อนข้างอึดอัดครับเพราะว่าราโยเองเป็นทีมที่ไม่ได้เน้นสตาร์เน้นทีมเวิร์กแบบชัดเจนคือไม่มีตัวแบกในการยิงประตูแบบคนใดคนหนึ่งนะครับพวกมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยแบ่งเฉลี่ยกันยิงคนละ 3 4 5 ลูกแบบนี้ทั้งทีมเพราะฉะนั้นเกมรุกค่อนข้างหลากหลายครับผมมองว่าวันนี้ครับเจ้าถิ่นอย่างราโยบาเยกาโนจะดับซ่าเรอัลเบติสอย่างน้อยๆครับพวกเขาจะไม่แพ้ได้ครับเบติสเองวันนี้น่าจะได้เต็มที่เพียงแค่ผลเสมอเท่านั้นครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลวันนี้ครับขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาครับติดตามคลิปวิเคราะห์จามฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 เหมือนเช่นเคยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับ 15 พฤษภาคมกลางเดือนพฤษภามาแล้วนะครับ เร็วมากเลยนะครับมีลาลิกาสเปนเตะแอตมาดริดแหละครับ ก็จะบุกไปเอาชนะทางด้านของโอซาซูน่าด้วยสกอร์เดียวเหมือนกันนะครับทุกท่านติดตามกันอยู่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับฝากด้วยกับช่องนี้นะครับ ช่องกูรูฟุตบอลผมแชมป์ FM 99 นะครับ แล้วก็ ช่องทางของบอลวันนี้กับทีมงานบอลวันนี้นะครับภาษาไทยได้เลยนะครับบอลวันนี้ก็ฝากแบรนด์ไว้ด้วยนะครับเพราะพวกเราก็รวบรวมข้อมูลนะครับความเคลื่อนไหวนะครับ สถิตินะครับ รวมถึงวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฟุตบอลนะครับกับทีมงานเองกับ ในส่วนของ กูรูชื่อดังระดับประเทศนะครับทั้งผู้บรรยายกีฬาแล้วก็นักวิเคราะห์ฟุตบอลชื่อดังระดับประเทศที่รวมกันอยู่ตรงนี้กับช่องบอลวันนี้นะครับก็สามารถที่แอดไลน์กลุ่มเข้ามาได้นะครับผ่านทางไลน์แอดที่ @gm33 ครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ไลน์แอด @gm33 เข้ามาร่วมกลุ่มกันละกันนะครับเอาล่ะไปดูส่วนแอตมาดริดนะครับบุกเยือนโอซาซูน่าครับ อันเนี้ยผมว่าแอตมาดริด3แต้มได้แล้วก็1สกอร์เพียงพอนะครับโอซาซูน่าเองก็5นัดหลังแพ้เกมเดียวนะก็ถือว่าผลงานใช้ได้นะครับแต่ว่าคุณภาพผู้เล่นก็ยังดูเป็นรองทีมเยือนอยู่นะครับมอยโกเมสลูคัสตอโรไอมาโอลอสนะครับจะเป็น3มิดฟิลด์ห้องเครื่องข้างในนะครับโดยมีคู่หน้าเป็นลูเบนกาเซียกับอังเต้บูดิเมียนะครับก็ไม่ได้ดีแบบคงเส้นคงวาเท่าไหร่กลางๆนะครับซึ่งพวกเขาก็รั้งอันดับ11ของตารางไม่ได้ลุ้นอะไรนะครับขณะที่แอตมาดริดเองเนี่ยยังต้องทำหน้าที่3แต้มของตัวเองไปก่อนใน ในเขาเรียกว่าในทางทฤษฎีอาจจะยากแต่ว่าก็อย่างน้อยเนี่ยไม่ให้แต้มมัน ไล่กับทางท่านของบิลเบานะครับบิลเบาไล่ขึ้นมาเนี่ยเหลือ6แต้มแล้วนะครับก็เป็นเกมที่พวกเขาน่าจะจัดเต็มเหมือนเดิมแล้วก็น่าจะเอาชนะได้4คนเนี่ยริมเส้นใช้คอนอร์กาลาเกอร์กับไม่เขาหุบเข้ามาเป็น diamond เป็นคอนอร์กาลาเกอร์กับโจเลโนซิเมโอเน่แล้วก็คู่กลางจะเป็นโรดริโกเดปอกับพาโบบาริออสนะครับแล้วก็คู่สุดหน้าเป็นฮูเลนอาบาเลสสลับมาจับคู่กับทางด้านของอเลสซานเดอร์โซลอสที่ช่วงหลังได้ลงตัวจริง ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ทางด้านของอาบาเลสก็พ้นโทษใบเหลืองมานะครับก็จะได้เล่นสลับกับโซลอสบ้างนะครับ มาดริดบุกชนะได้ครับแอตมาดริดบุกชนะได้ตามหมีนะครับก็จะบุกไปเฉือนทางด้านของโอซาซูน่าแบบบุดหวิดครับก็สกอร์เดียวครับในการบุกไปชนะในเกมนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ